ถึงเวลาการเปลี่ยนชีวิตพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสวันที่พี่น้องเกษตรกรไทยหลายคนประสบปัญหาเกี่ยวกับการขาดโอกาสในด,ด้านปัจจัยการทําการเกษตรในหล,หลายด้านไม่ว่าจะเป็นการจัดหาวัตถุดิบทางการเกษตรหรือจะซื้อวัสดุปรับปรุงดินที่ยังขาดทั้งคุณทร,รัพย์ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อนําไปจัดซื้อ ถุดิบหรือปุ๋ยไปใช้ให้ทันตามฤดูกาลวันนี้ทางกลุ่มบริษัทภาคภูมิการเกษตร003ได้เล็งเห็นในปัญหาเหล่านี้จึงได้จัดทำโครงการซื้อปุ๋ยเงินสดแบ่งจ่ายและได้ให้ความรู้กับกลุ่มตัวแทนเพื่อเอาข้อมูลและโอกาสที่ดีนำไปสู่พี่น้องเกษตรกรอย่างทั่วถึงกัน ไม่ว่าจะเป็นการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และโครงการรวมไปถึงการสอบถามถึงปัญหาของพี่น้องเกษตรกรที่กำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้คือปัใจจัยในการจัดซื้อปุ๋ยเพื่อนำไปใช้ให้ทันตามฤดูกาลบัดนี้ปัญหาเหล่านั้นของท่านกำลังจะหมดไปและนี่คือโอกาสที่ดีของพี่น้องเกษตรกรไทยที่จะได้รับโอกาสอย่างทั่วถึงกันกับโครงการซื้อปุ๋ยเงินสดแบ่งจ่าย สวัสดีครับพี่จอยวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังผมเชื่อว่ามีประโยชน์และดีสําหรับคนเป็นเกรรษตรกรอย่างพี่แน่นอนเรื่องอะไรเหรอครับคุณภุมคือแบบนี้ครับพี่ทั้งกลุ่มบริษัทภาคภูมิการเกรรษตรส่3สามเขาได้จัดทาโครงการซื้อปุ๋ยงเงินสดแบ่งจ่ายขึ้นเพื่อเป็นโครงการทางเลือกสําหรับเกรรษตรกรครับแล้วโครงการนี้มันเป็นยังไงแล้วมันดียังไงเหรอก็คือเช่นช่วงนี้พี่มีปัญหาเรื่องไม่มีต้นทุนเราไม่ต้องไปกู้ยืมสินที่อื่นเพื่อที่จะเอาเงินไปซื้อปุ๋ยอีกต่อไปเพราะเขา ให้เราซื้อโดยแบงจ่ายเป็นงวดได้นะครับแล้วฉันต้องทําอย่างไรถึงจะได้รับโอกาสดีๆแบบนี้ล่ะง่ายนิดเดียวครับเพียงทําสัญญาในการซื้อก็รับปุ๋ยไปใช้ได้เลยส่วนเงื่อนไขในการทําสัญญาก็ง่ายนิดเดียวครับเพียงนําบัตรประชาชนไปยื่นกับตัวแทจนจำหน่ายของภาคภูมิการเกษตรได้ทั่วประเทศเพียงเท่านี้ก็รับปุ๋ยคุณภาพจากเขาไปใช้ได้เลยแล้วต้องใช้หลักทรัพ,พย์หรือคนค้าประกันหรือเปล่าโครงการนี้เขาทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรที่กําลังขาดโอกาสโดยเฉพาะจึงไม่ต้องมีหลักทรัพย์และ คประกันใดญๆทั้งสิ้นงั้นดีเลยต่อจากนี้ฉันจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักทีขอบคุณมากนะที่นำโอกาสดีๆแบบนี้มาเล่าให้ฟังงั้นฉันไปก่อนนะอ้าจะรีบไปไหนก็จะรีบนำข่าวดีไปบอกพี่น้องให้ได้รับทราบต่อๆกันไปไงล่ะฉันไปก่อนนะ